สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่องสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้โน้ตบุ๊กเบื้องต้นให้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการสอนใช้โน้ตบุ๊กโดยที่ว่าไม่มีเมาส์นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่มีเมาส์ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะมีแค่โน้ตบุ๊กที่ว่าเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะวางอยู่ประมาณนี้ เวลานั้นเราก็จะเปิดนะครับ ผมจะสอนแบบบ้านๆแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ ใช้คำพูดที่ว่าฟังแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับ จะไม่ใช้ศัพท์อะไรเยอะๆนะครับ เป็นการสอนเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับโน้ตบุ๊กก็เปรียบเสมือนกับมือถือ เป็นที่ว่าสามารถใช้งานได้เยอะกว่ามือถือนะครับ มือถือก็จะเอาไว้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube เล่น Facebook ใช่ไหมครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแล้วก็ทำงานได้ด้วยนะครับ โดยส่วนมากก็จะซื้อมาทำงาน ซื้อมาเล่นเกม หรือว่าซื้อมาดู YouTube อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ละครับ แล้วแต่งบประมาณนะครับ โน้ตบุ๊กกับมือถือนะครับ จะทำการเปิดปิดไม่เหมือนกันนะครับ มือถือก็จะกดเปิดเลยใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาปิดก็กดเปิดปิดตรงเดิมใช่ไหมครับ แต่โน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาเปิดเปิดปุ่มเปิดนะครับ แต่เวลาปิดเราต้องเข้าเมนู shutdown นะครับ ถึงจะปิดได้ หรือจะกดปุ่มเดิมก็ได้แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าปุ่มเปิดเนี่ยเวลาเรากดค้างไว้มันก็จะเป็นการปิดนะครับ แต่เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ มาดูกันเลยครับ กดเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องจะมีไม่เหมือนกัน บางคนก็อยู่ฝั่งนี้ บางคนก็อยู่ตรงกลาง บางคนก็อยู่มุมนี้นะครับ นี่ พอเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ มันถึงจะเข้าไปเล่นได้ใช่ไหมครับ ให้เรากดปุ่ม enter นะครับ enter ก็คือปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นปุ่ม space bar ก็ได้นะครับ ปุ่มแถบยาวๆนี่นะครับ ปุ่มคานเว้นวรรคนะครับ เนี่ย กดเข้าไปครับ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นให้เราใส่รหัสนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม enter นะครับ อันนี้คือรหัสไม่ถูกต้องนะครับ ถ้ารหัสไม่ถูกต้องให้กดปุ่ม enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่ถูกเนี่ยเราไม่ต้องกดปุ่ม enter นะครับ มันจะเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใส่ถูกมันจะขึ้นแบบนี้ให้นะครับ ทีนี้ก็คือหน้าต่างของหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นแผ่นแบบนี้เขาเรียกว่าทัชแพดนะครับ ก็คือเป็นเมาส์เปรียบเสมือนเมาส์นะครับ เวลาเราเอามือแตะนิ้วแตะข้างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ลากแบบนี้ แล้วเมาส์มันก็จะเคลื่อนตามนะครับ สังเกตว่าตรงนี้คือเมาส์นะครับ เวลาเราลากมันก็จะเคลื่อนตามเราใช่ไหมครับนี่ ทีนี้เมาส์ก็จะมีปุ่มกดซ้ายกับกดขวาใช่ไหมครับ ตรงนี้2ปุ่มนี้ก็คือแถบกดซ้ายกดขวานะครับ กดซ้ายก็แบบนี้ กดซ้ายคือการเลือกนะครับ นี่คือการเลือก กดขวาก็จะเป็นเมนูขึ้นมานะครับ แบบนี้นี่ ถ้าเราแตะหนึ่งครั้งคือการกดออกนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมจะเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ ให้มาที่เบราว์เซอร์นะครับ แต่นี้ผมจะเลือกใช้เป็น Google Chrome นะครับ นี่ ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกคือการแตะ2ครั้งนะครับ เอาใหม่นะครับ ดูนะครับ เอาเมาส์มาชี้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้มันจะเปิดขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราจะดู YouTube นะครับ เราก็ สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ตรงที่ว่าเป็นไข่ปลาตรงนี้นะครับนี่ มันจะมีไข่ปลาให้เรากดเข้าไปนะครับ ทีนี้มันจะมี YouTube ขึ้นมาให้เรานะครับ ตรงนี้ YouTube ให้เราเอาเมาส์มาชี้ตรง YouTube นะครับ แล้วก็แตะหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะขึ้น YouTube ขึ้นมาให้เรานะครับ เราสามารถเลือกดูคลิปได้นะครับ โดยการเลื่อนแบบนี้นะครับ เอาเมาส์เลื่อนมาแล้วก็มาแตะตรงด้านข้างนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอามือนะครับ อีกนิ้วนึงเลื่อนลงมานะครับ นี่ค่อยๆเลื่อน มันก็จะเลื่อนให้เรานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน ตรงนี้นะครับ ทัชแพดยากนะครับ ก็แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเมาส์นะครับ ให้เพื่อนๆซื้อเมาส์มานะครับ จะคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าการใช้งานตรงเนี้ยมันไม่ค่อยที่จะสะดวกนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าปกติผมก็จะไม่ใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่สะดวกนั่นเองนะครับ ผมจะใช้เป็นเมาส์แทนนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับคีย์บอร์ดในมือถือนะครับ มันเหมือนกันหน้าตาก็จะคล้ายๆกัน แต่ถ้าให้ดีนะครับ เพื่อนๆก็ซื้อคีย์บอร์ดแยกนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมใช้มาหลายปีแล้วก็จะเก่าๆหน่อยนะครับ ซื้อมาแล้วก็เอามาเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กแล้วเราก็กดที่คีย์บอร์ดข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสะดวกนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งไว้เฉยๆ เวลาเรากดคีย์บอร์ดแล้วก็มากดตรงที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็เมาส์เราก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้เราก็ใช้เป็นเมาส์ที่เราซื้อมานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ซื้อมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาก็เอาไว้ดูหนังฟังเพลงแล้วใช่ไหมครับ ฟังเพลงก็คือจาก YouTube ดูหนังก็จาก YouTube ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆจะดูใน Netflix ในอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหมดเลย กดดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ Netflix นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า Netflix นะครับ มันก็จะขึ้นให้ อย่างสมมุติว่าผมพิมพ์เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะนี่ มันก็จะขึ้น Netflix ให้เรานะครับ มันก็จะมีหนังเยอะแยะมากมายตาม Netflix เลยนะครับ แต่นี่ผม ยังไม่ได้จ่ายตังค์ มันก็เลยขึ้นแบบนี้ ดูหนังฟังเพลง ฟังเพลงก็จาก YouTube ใช่ไหมครับ เล่นเกม ทีนี้เล่นเกมก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่ เป็นเมนูตรงนี้นะครับ Start กดเข้ามาแล้วก็ จะเห็น นี่นะครับ Microsoft Store นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของมือถือเนี่ยก็คือ Play Store ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นของคอมพิวเตอร์ก็คือ Microsoft Store นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ แตะหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมาให้ นี่นะครับก็จะมีแอปให้เราเลือกโหลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปนะครับนี่ เป็นแอปพลิเคชันเหมือนในมือถือนะครับ แล้วก็จะมีเกมนะครับ มีเกมให้เราเลือกเล่นนะครับ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะครับ เพื่อนๆก็ ลองเลือกเล่นได้นะครับ ก็มีหลายเกมให้เลือกอยู่ มีทั้งเกมฟรีและเสียเงินนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกเล่นเกมใดเกมหนึ่งนะครับ ก็กดเข้าไปปึ๊บนะ แล้วก็เกมนั้นก็จะดาวน์โหลดให้นี่เราจะกดตรงนี้นะครับ มีคำว่า install นะครับ อาจจะมองไกลๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆเพราะว่าผมไม่ได้บันทึกหน้าจอผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่ากดอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เอามือเข้ามากดตรง install นะกดแตะหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ เอาเมาส์เลื่อนมาแตะตรง install แบบนี้ แล้วเราก็เอามือแตะตรงนี้หนึ่งครั้งปึ๊บนะ ทีนี้เกมก็จะโดนดาวน์โหลดลงเครื่องเรานะครับ มันกำลังดาวน์โหลดนะครับ แต่เราสามารถกดย่อไว้ได้นะครับ กดย่อก็คือตรงนี้ จะมีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่มย่อลงนะครับ ปุ่มที่ 2 คือการทำให้หน้าต่างนี้มันเล็กลงนะ ผมจะลองกดให้ดู ปุ่มแรกก็คือย่อหายไปเลยนะ มันจะอยู่แถวๆนี้เนี่ย พอเราเอามือมากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นมาใหม่ ปุ่มที่ 2 ก็คือตัวกลางตรงนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับปุ๊บ มันก็จะเป็นการย่อลงนะครับนี่ ย่อให้มันเป็นหน้าต่างแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะย่อเก็บไว้ก็คือกดตัวนี้นะครับ ย่อเก็บปุ๊บ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ทีนี้ก็ทำงานใช่ไหมครับ เป็นงานเอกสารเพื่อนๆสามารถเข้างานเอกสารฟรีได้นะครับ โดยการกดมาที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบกลมๆ แล้วก็มีสีนะครับนี่ Google Chrome ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆแตะมาที่จุดไข่ปลานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ข้างล่างนะครับก็จะเป็นชีสนะครับ สามารถทำเป็น Excel ก็ได้นะครับ เป็นทำตารางงานนะครับ หรือว่าจะทำสไลด์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Doc นะครับ Doc ตัวนี้ก็คือ Document นะครับ สามารถที่จะพิมพ์งานได้เลยนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องไปลงโปรแกรมเพิ่มนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับของ Google นะครับ เนี่ยแล้วก็พิมพ์เอกสารคล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับ แต่ว่าเป็นของฟรีนะครับ สามารถพิมพ์ได้เลย ทีนี้ไม่ใช่แค่ว่ามีแค่การทำงานแบบนี้อย่างเดียวนะครับ สามารถดูแผนที่ก็ได้นะครับ ดูแผนที่แมปแบบนี้นะครับแมป เราสามารถดูแผนที่ เนี่ยดูแบบ เป็นแผนที่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูแบบ Google Earth ก็ได้นะครับ ดูทั่วโลกไปเลยอย่างนี้นะครับ คือคอมพิวเตอร์เนี่ยทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชุมวิดีโอคอลอะไรพวกนี้นะครับ มันทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Google Earth นะครับ เอาไว้ดูโลกนะครับเนี่ย จะเป็นรูปโลกของเรา เราสามารถหมุนดูได้เลยนะครับ ดูโลกตรงไหนซูมเข้าไปดูก็ได้นะครับ นี่ ใช่ไหมครับ อัจฉริยะมาก ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือ Google Earth นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถทำได้หลายๆอย่างมากเลยนะครับ สามารถทำได้ทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทำงานและอื่นๆอีกมากมายนะครับ เกมนี้ก็ยังโหลดไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า ไฟล์เกมก็อยู่ที่3กิกนะครับ แต่เราโหลดมาแล้ว 1.7 กิกนะครับ ก็ 3.5 กิกนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนการปิดนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะ cancel เลยแล้วกันนะครับ ยกเลิกการดาวน์โหลด เดี๋ยวค่อยมาดาวน์โหลดใหม่นะครับ ทีนี้เมื่อเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดเครื่อง ทำยังไงนะครับ ปิดเครื่อง แล้วก็เอาเมาส์นะครับ แตะเอามือชี้ๆนะครับ นี่ลากเมาส์มา ตอนแรกเราก็ต้องฝึกการลากมือให้มันชินนะครับ ถ้าเราลากไม่ชินเนี่ย มันจะแบบปวดตรงมือนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชินก็แนะนำนะครับ ให้เป็นเมาส์นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้เมาส์เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ชินจริงๆครับเพื่อนๆครับ ถ้าไม่จำเป็นหรือว่าลืมพกเมาส์เนี่ยก็จะใช้อันนี้แทนได้นะครับ แต่ถ้าเรามีเมาส์มีอะไรแล้วก็ใช้เมาส์จะสะดวกที่สุดครับ นี่นะครับ ให้เราเอามือลากมานะครับ ลากลากลาก ลากให้เมาส์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่ม Start นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปุ่ม Start นะครับ ที่ว่ามันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็คือปุ่ม Start คลิกเข้าไปนะครับปึ๊บกด1ครั้ง แล้วก็จะเห็นเป็นรูปสวิตช์ไฟใช่ไหมครับ รูปสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เอาเมาส์ชี้มาลากมาให้มันถึง ทีนี้ก็กดเข้าไป1ครั้งปึ๊บมันจะขึ้นมา3เมนู เมนูแรกคือ sleep sleep ก็คือแบบปิดไปแป๊บหนึ่งพอเราเปิดขึ้นมามันก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นการพักจอเฉยๆครับ พักจอพักเครื่องนะครับ อันที่2ก็คือ shutdown shutdown ก็คือการปิดคอมพิวเตอร์ไปเลยนะครับ อันที่3ก็คือ restart restart ก็คือปิดลงไปปุ๊บแล้วก็ให้ระบบมันเริ่มเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะเลือกเป็น shutdown ครับ เป็นการปิดเครื่องโดยสมบูรณ์ปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็รอไฟมันดับนะครับ ดูไฟ พอจอดับปุ๊บแล้วก็รอไฟนะครับ ไฟดับหรือยัง ตอนนี้ไฟดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟดับเรียบร้อยก็คือการปิดแบบสมบูรณ์แล้ว แล้วก็พับจอเก็บนะครับ นี่แบบนี้ เวลาเพื่อนๆใช้งานนะครับ ก็ แนะนำให้เสียบสายชาร์จด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเวลามันหมดเวลาทำงานเนี่ยมันจะปึ๊บไปเลยอย่างเงี้ย เวลาเราต้องนั้นเราต้องมาเสียบสายชาร์จอีกรอบนึง เปิดเครื่องขึ้นมา แต่ว่างานเราถ้าเราไม่ได้ save เนี่ยบางทีมันก็จะไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้เสียบสายชาร์จนะครับ ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ เพราะว่าของเราซื้อมามันก็ มีพังมีอะไรอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะว่าผมใช้อยู่ผมก็ใช้แบบเสียบชาร์จนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ทุกวันนี้มันเป็นแบตเตอรี่แบบใหม่นะครับ สามารถชาร์จไปด้วยทำงานไปด้วยได้นะครับ นี่เราก็ ถอดปลั๊กออกนะครับ พอเราปิดเครื่องเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ถอดปลั๊กออกปิดฝาอย่างนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นการ สอนใช้คอมพิวเตอร์แบบเบื้องต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้สอนแบบลงลึกนะครับ เอาแค่ว่าสามารถเปิดปิดได้ สามารถรู้จักว่านี่คือ touchpad นะครับเนี่ย สามารถใช้อันนี้ได้นะครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ แล้วก็การ เปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่มากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ลึกๆนะครับ ผมก็ได้ทำคอร์สไว้แล้ว เป็นคอร์สฟรีด้วยนะครับ ลงในช่องสร้าง playlist ไว้แล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปเปิดดูได้นะครับ เป็นคอร์สฟรีมีอยู่ 6 ตอนนะครับ ดูครบทุกตอนเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์เก่งขึ้นได้แน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็จะสอนแบบบ้านๆนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกหรือว่ามีเสียงรบกวน ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ